สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะ MITSU IMP ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับฮะ
วันนี้ค่ะเราก็จะพามาชมกับตัวนะคะ Attrage นะคะ ตัว Smart นะคะ เป็นตัวท็อปของเราเลย
อ่า ตัวท็อปล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทกับสีเทาไทเทเนียมแบบนี้นะครับฮะ
ค่ะ อืม ถ้าสนใจเป็นสีขาวก็เพิ่มเพียงอีก เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะ
อ่านะครับเนาะเพิ่มนิดเดียวเนาะตัวนี้บอกเลยว่าออปชันนี่ครบถ้วนอยู่แล้วเนาะจากโรงงานเลย
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นกุญแจ push start นะคะ แล้วก็มีพวกฟังก์ชันแบบ อ่า เป็นเบาะหนังมาจากโรงงาน เป็นล้อแม็กสิบห้าไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาอยู่แล้ว
อ่าล้อแม็กจากโรงงานเนาะ นี่ไฟเป็น แอล อี ดี เลยนะครับตัวนี้แล้วก็จะมีกระจังหน้าขีดแดงด้วยเนาะระบบชะลอการชนด้านหน้าตรงเนาะแล้วก็ไฟออโต้นะครับติดเองด้วยโอ้โหมาครบเครื่องแบบอันนี้คือแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะนะครับ
อ่า ใช่ อ่า ใช่ค่ะ มีทั้งแบบ cruise control มีอะไรครบเลยนะคะ
ใช่นะครับและแน่นอนนะครับคันนี้เรามีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะมารับรถแล้วด้วยเนาะโปรคันนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ย
ใช่ ค่ะ กับคันนี้นะคะ ลูกค้า อ่า เป็น เป็นพนักงานบริษัทนะคะ ตัวนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห สองหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับค่างวดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ เพียง เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาทค่ะ
โอ้โหนะครับแค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ท่านเองนะครับกับตัวท็อปออปชั่นครบเลยนะครับ
ใช่ได้ตัวท็อปไปเลยใช่ค่ะ ลูกค้าอ่า
นี่
เน้นใช้งานแบบเดิมๆเนาะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้แต่งชุดแต่งอะไรนะคะแต่ทางเราก็จะมีติดฟิล์มให้รอบคันนะคะ
อ่า
มี อ่าตัว
กันศาสตร์ให้เนาะ
กันสาดเสาอากาศครีบฉลามเนาะ
โอ้โห
ซึ่งใน ในตัวรถอะค่ะ เขามี option พวกกล้องมองหลังอยู่แล้ว
อ่าเราไม่ต้องทำเพิ่มนะอันนี้คือมาจากโรงงานเลย
ค่ะใช่ มาจากโรงงานก็คือรับประกันคุณภาพที่ ห้า ปีแสนโล แล้วแต่ระยะระยะถึงก่อนเนาะ
โอ้โหนะครับมาครบแล้วนะครับ
ใช่ ค่าจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ฟรีให้ทั้งหมดเนาะติดฟิล์มให้รอบคันแบบนี้เลย
อืม
แล้วก็ตัวรถอะค่ะ
อ่า
เขาจะมีตัวแพ็กเกจที่เป็น อ่า Service Package ดูแล ห้าปี
อ๋อ
มากับตัวรถให้อยู่แล้วด้วย
ใช่นะครับตัวนี้พิเศษตรงที่เวลาเข้าเช็คระยะนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับไม่เลยนี่คือแบบไม่ใช่แค่ค่าแรงนะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นี่คือไม่เสียนะครับ
ใช่ อ่า ใช่ก็คือค่าเคมีภัณฑ์และค่า ค่าการเปลี่ยนถ่ายอะไหล่อะค่ะตามระยะเนาะ
โอ้โห อ่าห้าปีแสนกิโลเลยนะครับคุ้มคุ้ม
มันก็ฟรีให้ใช่ ก็คือแบบเป็นรุ่นที่สุดคุ้มเลยนะคะ
โอ้ถ้าใครใครชอบออปชั่นรถที่เป็นเดิมๆจากโรงงานก็แนะนำตัว Smart ตัวนี้ได้เลย
เป็นตัว Smart ไปเลย ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใครชอบแต่งเต็มแบบแบบนู่นนี่นั่นนะครับตามสไตล์ก็ต้อง
ต้อง Active เพราะว่าอันนั้นก็จะเลือกสีเบาะ
Active ตัว
เลือกสเกิร์ตเลือกล้อได้นะคะ
ใช่ นะครับแล้วเดี๋ยวคันนี้แน่นอนลูกค้ากำลังอย่างที่บอกกำลังมารับรถแล้วเนาะมาแต่เช้าด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ได้มีเตรียมน้อง
น้องหมีนะคะรอเซอร์ไพรส์
น้องหมี
แล้วก็ยังมีของที่ระลึกให้ลูกค้าเพิ่มเติมด้วยค่ะ
อ่าครับงั้นเดี๋ยวเรารอรับลูกค้ากันเลยนะครับ
ค่ะ รอด้วยกันค่ะ
Round one.
ขอบคุณมาก